ในความมืดมีความลับซ่อนอยู่ เรื่องจริงหรือแค่ตำนาน มาร่วมหาคำตอบไปด้วยกัน กับเรื่องเล่าลี้ลับ ช่วงเวลานั้นมันเป็นคืนที่เหมือนกับคืนทั่วๆไป แต่สำหรับผมมันคือคืนที่ไม่สามารถลืมได้เลยจริงๆ คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางครั้งในยามค่ำคืน มันเงียบเกินไป เงียบจนทำให้เราเริ่มคิดอะไรแปลกๆขึ้นมาในหัว บางครั้งก็แค่รู้สึกว่า มีใครมองอยู่จากมุมมืดของบ้าน แล้วในค่ำคืนนี้เองที่บ้านของผม มันได้กลายเป็นสถานที่ที่หลอนที่สุดในชีวิต พอเข้ามาในห้องนอน ความรู้สึกแรกที่ผมสัมผัสได้คือความเย็น เย็นจนเหมือนมีบางอย่างคอยจ้องมองอยู่ในมุมมืด เหมือนว่ามีใครยืนอยู่ในนั้น และคอยจับตาดูผมไม่ยอมหยุด ไม่ใช่แค่ความเย็นนะ มันเหมือนกับมีแรงดึงบางอย่าง ที่กระตุ้นให้ผมอยากเดินเข้าไปในห้องมืดนั้น ตอนแรกผมคิดว่าอาจเป็นแค่ความคิดในหัว หรืออาจเป็นแค่ความรู้สึกผิดปกติ จากการที่เพิ่งกลับมาจากการเดินทางไกล แต่ไม่ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึก ผมเริ่มรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งอยู่ข้างหลังผม จากนั้นเสียงเคาะประตูมันดังก้องเข้ามาในหูผม เหมือนมันดังมาจากทุกทิศทางรอบตัว แต่มันกลับมาจากข้างหลัง จากทางเข้าห้องที่ไม่มีใคร ผมยังยืนอยู่ในห้องนั้น หัวใจของผมเต้นแรงจนเกือบจะออกมานอกอก ใคร ผมตะโกนออกไป ไม่มีเสียงตอบกลับ ทุกอย่างกลับเงียบลง ไม่รู้ทำไม แต่ผมรู้สึกว่าต้องไปเปิดประตู ไม่รู้ว่าทำไม แล้วผมก็เดินไปที่ประตู บานประตูไม้เก่าที่เกือบจะพังแล้ว แต่ทว่าเมื่อผมเปิดประตูออกไป ไม่มีอะไรเลย แค่ความมืดที่กลืนกินทุกสิ่ง คิดในใจว่า นี่มันความคิดของเราเองใช่ไหม บางทีอาจจะเป็นแค่ภาพหลอนจากความเหนื่อยล้า ผมคิดแบบนั้น แต่แล้วเสียงนั้นก็กลับมาอีกครั้ง ปัง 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 ครั้งนี้เสียงมันเหมือนดังมาจากทุกทิศทางรอบตัว ผมมองซ้ายขวาและเดินออกไปนอกห้อง มองไปที่ทางเดินที่มืดและเงียบ ไม่มีใคร เสียงเคาะนั้นมันมาจากที่ไหน ทำไมมันถึงได้ดังจนผมได้ยินชัดขนาดนี้ ผมตัดสินใจเดินไปตามเสียง เหมือนกับว่ามันดึงผมไป ไม่สามารถจะหยุดได้ แต่พอเดินไปที่มุมสุดของทางเดิน สิ่งที่ผมเห็นมันทำให้ขนหัวลุก ที่มุมมืด มีเงา เงาคนนั่งอยู่ ไม่ใช่คนธรรมดา เงานั้นมันดูผิดปกติ มันยืนนิ่งและไม่มีการเคลื่อนไหวใด ๆ ในใจผมเริ่มคิด นี่มันอะไรกัน ใครกันที่มานั่งตรงนี้ ผมยืนตรงนั้น และเงานั้นก็ยังไม่ขยับ ผมเริ่มกลัว กลัวว่าถ้ามันขยับมาที่ผม ผมจะทำยังไง ทันทีที่ผมคิดถึงเรื่องนี้ ผมรู้สึกได้ว่า เสียงเคาะประตูนั้นเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันมาจากหลังผม ผมหันกลับไปทันที แต่ ไม่ แค่ความมืดที่ยิ่งลึกเข้าไปในทุกย่างก้าวที่ผมเดินเข้าไป อะไรที่เคาะประตู มันคืออะไรกันแน่ ใครมาเคาะ ทุกอย่างนี้มันไม่ได้เป็นแค่ภาพหลอน มันเกิดขึ้นจริง ๆ ตอนที่เสียงเคาะประตูหายไป ผมยืนอยู่ในความมืด ลมหายใจหนักจนรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แทรกซึมเข้ามาทุกๆช่วงเวลา ทุกๆวินาทีในตอนนั้น ผมยังคงยืนนิ่ง รู้สึกเหมือนมีบางอย่างในอากาศที่จับต้องไม่ได้ มันเหมือนกับว่ามีอะไรที่อยู่ข้างหลังผม แต่เมื่อหันไปมองก็ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น แปลก ทำไมผมถึงรู้สึกได้ว่าอะไรบางอย่างกำลังตามผมมา ผมตัดสินใจเดินกลับไปที่ห้องนอน หวังว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นแค่ฝันหรือภาพหลอนจากความเหนื่อยล้า แต่เมื่อผมเดินเข้าไปในห้องนอน ผมต้องสะดุ้งสุดตัว ทุกสิ่งที่อยู่ในห้องเปลี่ยนไป เตียงที่เคยเรียบร้อย ตอนนี้กลับดูยุ่งเหยิงเหมือนมีคนเข้ามารื้อค้น มันดูเหมือนมีรอยขีดข่วนบนผ้าห่ม เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่ถูกลากออกจากเตียง ผมยืนมองไปที่เตียง เหมือนจะมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ตรงนั้น แต่เมื่อผมก้าวเข้าไปใกล้ ทุกสิ่งกลับหยุดนิ่ง ไม่มีอะไร แต่อยู่ดีๆ ก็มีเสียงกระซิบดังขึ้น ออกไปจากที่นี่ เสียงนั้นชัดเจน มันไม่ใช่แค่เสียงในหัว แต่เป็นเสียงที่ออกมาจากทิศทางที่มืดมิดในห้องนั้น ผมรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว พยายามมองหาทางออกจากห้องนี้ แต่เหมือนทุกอย่างจะถูกปิดล้อมไว้ ทุกครั้งที่ผมพยายามจะหันหลังกลับ เสียงนั้นก็เริ่มกลับมา ออกไปจากที่นี่ ไปจากที่นี่ แต่ในเมื่อห้องก็ไม่มีใคร ทำไมผมถึงได้ยินเสียงนั้น ทำไมมันถึงรู้สึกเหมือนใกล้เข้ามาทุกที ผมรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งเข้ามาจับที่ไหล่ ผมสะดุ้งสุดตัวทันที แต่เมื่อหันไปไม่มีอะไรเลย ใจของผมเริ่มเต้นแรง จังหวะหัวใจเหมือนจะดังก้องไปทั่วทั้งห้อง แล้วในช่วงที่ผมกำลังตั้งสติ เสียงเคาะประตูนั้นก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเคาะเบาๆ แต่เป็นการเคาะที่ดังและรวดเร็ว เสียงเคาะที่เหมือนจะพังประตูทุกครั้งที่มันดัง ผมหันไปมองทางประตู แต่ผมไม่กล้าจะเดินไปเปิดมันอีกแล้ว มือของผมสั่น ผมอยากจะหนีออกไปจากบ้านหลังนี้ แต่ทำไม ทำไมมันถึงต้องเกิดขึ้นกับผม ผมควรทำอย่างไรดี ผมเริ่มรู้สึกว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเหมือนกับมีสิ่งที่ควบคุมทุกอย่าง และตอนนี้มันเริ่มจะจับผมเป็นเหยื่อ ไม่ว่าจะเปิดประตูหรือปิดประตู ก็ยังคงได้ยินเสียงนั้นอยู่ดี ผมตัดสินใจแล้วว่าจะไปหาคำตอบ ผมต้องออกจากห้องนี้ ถึงแม้จะกลัวแค่ไหน เดินไปที่ประตู แต่ทันทีที่ผมจับลูกบิด มันกลับถูกดึงออกจากมือผมอย่างไม่ตั้งใจ และมัน มันก็เริ่มเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเอง ประตูเริ่มเปิดออก แต่สิ่งที่ผมเห็นตรงนั้น ไม่ใช่แค่ความมืด มันมีบางสิ่ง บางสิ่งยืนที่ประตู ไม่มีใบหน้า ไม่มีร่างกายที่ชัดเจน แค่เงามืดที่ยืนนิ่ง พร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังขึ้นในหู ออกไปจากที่นี่ ไปจากที่นี่ ผมยืนนิ่ง เสียงในหัวผมเริ่มเต็มไปด้วยความสับสน ผมพยายามหาทางหนี แต่ขาของผมกลับไม่ขยับ เงานั้นเริ่มเข้ามาใกล้ ใกล้จนแทบจะสัมผัสได้ และแล้วมันก็พูด เธอคือคนที่มันเลือกแล้ว คำพูดนั้น คำว่า เธอคือคนที่มันเลือกแล้ว มันดังก้องอยู่ในหัวของผม ใจผมเต้นรัวเหมือนจะออกมานอกอก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันไม่เหมือนกับความจริงเลย มันเหมือนฝันที่ไม่สามารถตื่นได้ ผมหันหลังกลับ แต่เงานั้นยังคงยืนอยู่ที่ประตู มันไม่ขยับ ไม่พูดอะไรเพิ่ม แต่แค่ยืนมองผมด้วยความเงียบงันที่น่ากลัว ผมรู้สึกเหมือนผมถูกทิ้งอยู่ในความมืด ท่ามกลางสิ่งที่ไม่สามารถเข้าใจได้ ผมอยากจะถามมันว่า ใครและทำไม แต่คำถามเหล่านั้นกลับติดอยู่ที่ริมฝีปาก ไม่สามารถพูดออกไปได้เลย ผมรู้สึกถึงความเย็นที่เริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย ราวกับมีมือที่เย็นจับกุมจิตใจผมไว้ สิ่งนั้นกำลังเคลือบคลานเข้ามาใกล้ ในช่วงที่ความเงียบแผ่ขยาย ผมตัดสินใจที่จะหันกลับไปที่ห้องนอน เพื่อหยิบโทรศัพท์มือถือ จะโทรหาคนที่พอจะช่วยได้ แต่เมื่อผมหันไปมองที่เตียง เตียงนั้นยังเหมือนเดิม ยังไม่เปลี่ยนไปจากเมื่อกี้ แต่ความรู้สึกที่ผมได้รับจากมันกลับเปลี่ยนไปแล้ว ทันทีที่มือของผมสัมผัสที่ขอบเตียง ร่างของผมเกิดอาการสะท้านขึ้นไปทั้งตัว เพราะทันใดนั้น ผมก็เห็นรอยยิ้ม ยิ้มที่ไม่ใช่ของมนุษย์ รอยยิ้มที่บิดเบี้ยว เหมือนกับบางสิ่งที่พยายามจะเป็นคน แต่กลับไม่สามารถทำได้ มันยิ้ม ยิ้มให้ผม ยิ้มที่เหมือนจะมีแต่ความชั่วร้ายอยู่ในนั้น ผมรู้สึกถึงสายตาของมันที่จับจ้องมายังผมอย่างไม่ลดละ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกอย่างที่ผมเห็น มันชัดเจนจนเหมือนจริง ผมไม่สามารถหันหลังกลับหรือขยับตัวได้ เหมือนผมถูกขังอยู่ในห้องนี้ แล้วเสียงเคาะประตูนั้นก็กลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เคาะเบาๆ แต่เป็นการเคาะที่หนักแน่นและสั่นสะเทือนเหมือนจะทำลายประตูให้พังทลายไปเลย ผมรู้สึกว่าในที่สุดมันก็มาถึง มันจะเข้าไปในห้องนี้ มันจะทำอะไรกับผม ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเร็วเกินไป และตอนนี้ผมไม่รู้จะทำอย่างไรดี คิดถึงแม่ คิดถึงเพื่อนๆที่เคยบอกให้ผมระวัง แต่ทำไม ทำไมตอนนี้ถึงไม่มีใครช่วยได้ ผมยืนอยู่ในห้องนั้น หูของผมเต็มไปด้วยเสียงเคาะประตู ดังก้องอย่างไม่หยุด จนเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวกำลังจะพังทลาย แล้วเสียงนั้นก็หยุด เธอหนีไม่พ้น เสียงกระซิบบางเสียงดังขึ้นจากในมุมมืดของห้อง มันชัดเจนและใกล้จนรู้สึกเหมือนกับว่ามันกำลังยืนอยู่ข้างหลังผม ผมหันหลังไปทันที แต่สิ่งที่ผมเห็นคือความมืดที่ไม่มีวันจบสิ้น และในความมืดนั้น ผมเริ่มเห็นภาพแปลกๆ ภาพของบ้านที่หายไป ภาพของคนที่หายไป เหมือนว่ามีใครบางคนถูกดึงออกจากที่นี่ หรือมันอาจจะเป็นภาพหลอนที่เกิดจากความกลัว แต่คำพูดนั้นมันเริ่มวนเวียนในหัวของผมว่า เธอหนีไม่พ้น มันเหมือนกับการยืนยันว่า ผมถูกเลือกแล้ว เลือก ผมถูกเลือกเพื่ออะไร มันจะตามไปทุกที่ ตราบใดที่เธอยังอยู่ที่นี่ ผมรู้แล้ว นี่ไม่ใช่การตามล่าของบางสิ่งที่มาจากภายนอก แต่มันคือการตามล่าของบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความคิดของผม ซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของผมเอง ผมไม่สามารถหลบหนีไปจากมันได้เลย และในวินาทีนั้น ผมรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งในเงามืดกำลังเข้ามาหาผม ความมืดในห้องนั้น มันคืบคลานเข้ามารอบตัวผม มันเหมือนกับว่าผมถูกขังอยู่ในที่ที่ไม่มีทางออก เสียงกระซิบยังคงดังก้องในหัว แต่คราวนี้มันไม่เหมือนเดิม มันเริ่มชัดเจนขึ้น และทำให้รู้สึกได้ว่ามันกำลังอยู่ใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ เธอหนีไม่พ้น เสียงนั้นยังคงดังขึ้นในหู ผมพยายามจะวิ่งออกจากห้องนั้น แต่มันเหมือนขาของผมถูกตรึงเอาไว้ ไม่สามารถขยับไปไหนได้ ผมหันไปมอง เงานั้นยังคงยืนอยู่ที่มุมหนึ่งของห้อง เหมือนมันกำลังรอดูว่าผมจะทำอะไรต่อไป ตอนนี้หัวใจของผมเต้นรัวจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่ร่างกาย ทุกๆเสียงที่ผมได้ยินในห้องนี้ ทุกๆความรู้สึกมันเหมือนจริงจนเกินไป แล้วทันใดนั้น ประตูห้องก็เริ่มปิดลงเองช้าๆ ทุกอย่างมันเริ่มปิดล้อมผมไว้ ความหวาดกลัวที่ก่อตัวขึ้นมาในใจทำให้ผมอยากจะตะโกนออกมา แต่ในที่สุดเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง เธอไม่สามารถหนีไปไหนได้ ในใจผมเริ่มตั้งคำถาม มันคืออะไร มันคืออะไรที่ทำให้ผมรู้สึกแบบนี้ ทุกอย่างมันเริ่มไม่เป็นไปตามที่ผมคิด ผมคิดถึงความจริงที่ว่า ผมเคยอยู่ในบ้านหลังนี้มาตลอด และวันนี้กลับมีบางสิ่งที่มองไม่เห็น คอยตามล่าและครอบงำผมอย่างนี้ ทุกๆ ครั้งที่ผมพยายามหาทางออก มันเหมือนมีสิ่งที่ขัดขวางทุกๆก้าว ผมพยายามจะเปิดประตู แต่มันก็ไม่ได้ผล เสียงของมันนั้นเริ่มกระชับมากขึ้น มันไม่ได้แค่กระซิบ แต่เริ่มพูดออกมาชัดเจน เธอเป็นของฉันแล้ว เสียงนั้นทำให้ผมแทบจะขยับตัวไม่ได้ มันเริ่มดึงดูดผมไปยังเงามืดที่รอบๆตัวผม ในช่วงเวลานั้น ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกดูดเข้าไปในความมืด เหมือนกับว่าร่างกายของผมไม่สามารถต่อต้านได้ มันเหมือนมีบางอย่างควบคุมผม ทุกๆการกระทำ ทุกๆความคิดของผมเริ่มถูกมันบังคับ มันเริ่มจะใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือในการจัดการกับผม ผมพยายามหลับตา พยายามบอกตัวเองว่าแค่ฝันไป แต่ในที่สุดความจริงที่ผมหนีไปไม่พ้นก็คือ มันมีอะไรบางอย่างกำลังค่อยๆมองผมอยู่ในความมืด ผมต้องหาทางออกจากสถานการณ์นี้ ร่างนั้นเริ่มขยับ มันเริ่มเดินมาหาผม แต่ทุกๆก้าวที่มันเดินเข้ามา มันไม่เคยแสดงให้เห็นว่าเป็นคนจริงๆ มันไม่เหมือนมนุษย์ มันเหมือนสิ่งที่มีแต่เงา เงาที่ไม่มีหัวใจ ผมเริ่มพยายามพูดออกไป แต่ปากของผมไม่ขยับ ร่างกายของผมมันเหมือนกับถูกขังอยู่ในตัวเอง ไม่ อย่าเข้ามา ผมพยายามพูดออกมา แต่เสียงกลับหายไปในความมืด ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครช่วย เงานั้นเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดมันก็ยืนอยู่ตรงหน้า ใกล้จนผมรู้สึกถึงลมหายใจที่เย็นเยียบ และเหมือนจะมีบางสิ่งในอากาศที่ทำให้ผมไม่สามารถหายใจได้ ผมรู้สึกเหมือนมีบางอย่างเข้ามาครอบงำจิตใจของผม มันคืออะไร มันต้องการอะไรจากผม สิ่งที่ผมสัมผัสได้ในตอนนี้คือ มันเป็นการตามล่าของบางสิ่งที่หนีไม่พ้น ทุกความกลัวที่ผมรู้สึก มันกำลังพาให้ผมเข้าไปในหลุมดำของมันเอง แล้วมันก็เริ่มพูด เสียงนั้นแหบแห้งออกมาอย่างช้าๆ มาค่ะ มา มาอยู่กับเรา เมื่อคำพูดนั้นหลุดออกมา มาค่ะ มา มาอยู่กับเรา เสียงนั้นไม่ใช่เสียงมนุษย์ มันแหบแห้งและเบา เหมือนกับการพูดจากบางสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงของมันเหมือนจะทำให้ผมหลงลืมความเป็นตัวเองไปทีละน้อย ผมพยายามจะขยับตัว พยายามหนี แต่เหมือนขาของผมหนักเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ผมคิดว่า มันคืออะไร มันต้องการอะไรจากผม มันยืนอยู่ใกล้แค่ไม่กี่นิ้ว ผมรู้สึกถึงลมหายใจเย็นชืดที่สัมผัสผิวหน้า และทันใดนั้น ความรู้สึกเหมือนถูกบีบคอ ร่างกายผมเริ่มขาดอากาศหายใจ หัวเริ่มมืดแปดด้าน ผมพยายามใช้มือจับคอให้ลมหายใจกลับมา แต่เหมือนจะไม่มีอะไรตอบสนอง มันยิ้ม ยิ้มที่บิดเบี้ยวและไร้ความรู้สึก ความรู้สึกนั้นมันบีบคั้นหัวใจของผมอย่างรุนแรง ไม่ ปล่อย ปล่อยฉันไป ผมพยายามจะพูดออกไป แต่เสียงกลับถูกกลืนไปในความเงียบ มันไม่พูดอะไร แต่สายตาของมัน มันเหมือนกับกำลังดูดเอาความกลัวของผมไป ทุกอย่างที่ผมคิด ทุกความรู้สึกในใจ กลายเป็นของมันไปหมดแล้ว เธอไม่มีทางหนีไปไหน เสียงนั้นดังก้องขึ้นมาอีกครั้ง มันชัดเจนขึ้น ทุกคำที่พูดเหมือนจะซึมเข้าไปในใจของผม และทำให้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น มันไม่ใช่แค่ฝัน ผมพยายามสูดหายใจลึกๆ เพื่อให้กลับมาควบคุมตัวเอง แต่ยิ่งพยายาม ยิ่งรู้สึกเหมือนมันเข้ามาครอบงำผมมากขึ้น ทันใดนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ประตูห้องที่เคยปิดอยู่ ตอนนี้มันถูกเปิดออกเอง เหมือนมีแรงบางอย่างผลักมันออกไป ปรากฏการณ์นี้เหมือนจะทำให้ผมตกใจจนลืมทุกสิ่ง ผมหันไปมองที่ประตู มองเห็นแสงจากภายนอก แสงที่เริ่มสว่างขึ้นในห้องมืด มันเหมือนการให้โอกาส การให้โอกาสที่จะหนี หรือมันอาจจะเป็นกับดักที่หลอกให้ผมเดินเข้าไปใกล้ ผมตัดสินใจที่จะวิ่ง วิ่งออกจากห้องนี้ ถึงแม้จะไม่รู้ว่าแสงนั้นมาจากไหน แต่ผมต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ เท้าของผมขยับอย่างรวดเร็ว และในที่สุดผมก็วิ่งออกจากห้องที่เคยเป็นที่ที่ผมรู้สึกปลอดภัย แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นคุก ทุกๆก้าวที่ผมวิ่งไป เสียงของมันก็ดังตามมา หนีไปทำไม มันไม่ช่วยอะไรหรอก ผมไม่ได้หันกลับไปมอง เพราะรู้ดีว่าสิ่งที่อยู่หลังผม มันจะไม่มีวันหยุดตามผมไป เสียงฝีเท้าวิ่งเร็วขึ้น เมื่อผมออกมาจากห้อง ผมวิ่งไปที่ทางเดินมืดๆที่รู้สึกเหมือนจะไม่มีจุดสิ้นสุด ทุกอย่างรอบตัวยังคงเหมือนเดิม แต่มันแปลก ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผมวิ่งจนถึงบันได และแล้วเสียงที่ดังขึ้นมาอีกครั้งทำให้ผมสะดุด เสียงนั้นมันมาจากข้างหลัง ผมหันกลับไปมอง แต่ไม่มีอะไร ไม่มีเงาคน ไม่มีมันที่เคยยืนอยู่ตรงประตู ทุกอย่างหายไปในความมืด แต่สิ่งที่ผมรู้สึกได้คือ ความเงียบที่ปกคลุมทุกสิ่ง ไม่มีเสียงการตามล่า ไม่มีเสียงการขยับ แต่ผมรู้สึกว่ามันอยู่ใกล้ ใกล้จนเกินไป ในวินาทีนั้น ผมถึงได้รู้ว่า ความจริงที่ผมหนีมา มันอยู่กับผมมาตลอด มันไม่ใช่เงา มันไม่ใช่สิ่งที่มาจากภายนอก มันคือความกลัวในใจของผมเอง ผมยืนนิ่งในความมืด รู้สึกถึงความเย็นที่ลึกซึ้งจนถึงกระดูก เสียงนั้น เสียงที่เคยหลอกหลอนผมมาตลอด ตอนนี้มันเริ่มเงียบไปแล้ว ผมหันกลับไปมอง ความมืดรอบตัวเริ่มเบาบางลงทีละน้อย เหมือนกับว่าผมกำลังจะหลุดออกจากสิ่งที่มันเกาะกินอยู่ในใจผม แต่สิ่งที่ผมเห็นกลับทำให้หัวใจของผมแทบหยุดเต้น ที่มุมห้อง เงานั้นยังคงยืนอยู่ ยิ้มให้ผม รอยยิ้มที่ไร้ความรู้สึก มันดูเหมือนจะไม่มีวันหายไป เธอหนีไม่พ้น เสียงนั้นยังคงดังขึ้นในหัวของผมอีกครั้ง ชัดเจนจนแทบจะทำให้ผมหมดสติ แต่ตอนนี้ผมไม่กลัวมันอีกต่อไป ทำไมต้องตามล่าผม ผมพูดออกด้วยเสียงที่มั่นใจ แม้ภายในจะยังมีความหวาดกลัวอยู่บ้าง เงานั้นนิ่งไป แต่ในความเงียบมันกลับทำให้ผมรู้สึกว่า มันไม่ใช่แค่การหลอกหลอนจากสิ่งภายนอก มันเป็นการหลอกหลอนที่ผมสร้างขึ้นเอง เธอคิดว่าเธอจะหนีจากมันได้ไหม ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันอยู่ในตัวเธอเอง คำพูดนี้มันเหมือนกับปลุกสิ่งที่อยู่ในใจผมมานานแล้ว สิ่งที่มันหลอกหลอนผมมาตลอด ความกลัวที่ผมซ่อนไว้ในจิตใจ ความรู้สึกไม่มั่นคงที่ผมพยายามหลบหนี ไม่ ฉันไม่ใช่เธอ ผมพยายามตอบเสียงแข็ง เงานั้นค่อยๆเดินมาหาผม แต่ตอนนี้มันกลับดูเหมือนแค่เงาคนหนึ่ง ไม่มีความน่ากลัวเหมือนเดิม มันยิ้มให้ผมอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกกลัว มันค่อยๆสลายไปในอากาศ เหมือนกับว่ามันหายไปจากความคิดของผมอย่างช้าๆ ผมเริ่มเข้าใจแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่การตามล่าของสิ่งเหนือธรรมชาติ มันเป็นความกลัวที่ผมหลอกตัวเอง ความกลัวที่มาจากภายในจิตใจของผมเอง ในที่สุด ผมเริ่มก้าวไปข้างหน้า ทิ้งความกลัวนั้นไว้เบื้องหลัง และสิ่งที่ผมได้เรียนรู้คือ บางครั้งการเผชิญหน้ากับความกลัว อาจเป็นทางเดียวที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากมัน ตอนนี้ความมืดเริ่มสลายไป เหมือนกับว่าผมกำลังเดินออกจากหลุมดำที่เคยทำให้ผมติดอยู่ที่เดิม เสียงเท้าที่เริ่มเบาและเดินไปข้างหน้า ในที่สุดทุกอย่างก็เงียบสงบลง ความหลอนที่เคยติดตามผมมาตลอด ตอนนี้มันได้หายไป และผมก็ได้ปล่อยมันจากใจ และตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วที่จะสร้างเงาตัวใหม่อีกตัว เพราะผมรู้แล้วว่าเหยื่อรายต่อไปคือใคร